โดนไข่เขา ใหญ่จัง
ตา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 มตานี่ โอ้มีไฟด้วยยังเฟี้ยว ตุ้ม ไม่อยากกินขนมเจีย อยากกินขนมเจีย ลาลาลาตัวสดาตกน้ำ เชื่อ ช่วย ช่วย โอ้ตัดหูด้วย
ชนแล้วก็ไปต่อ พ่อชนเขา
ชีวิตมันจนชีวิต
ชนแล้วก็ไปต่อ
กินแล้ว อะไรอะอึ๊บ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 อะไรอะอึ๊บ
เขารีบไปไหน
อ๋อหนามโอเค ส่วนหนามมันเจ็บแผกได้ด้วย
ยังไม่ไปถึงไหน
โอ้ย
เราที่
ตาย อาจจะอยากจับ ใครหัวเราะกันอะ
อะไรอะ
นี่ตื้อตื้อตื้อตก ซาดาจะไม่ ซาดาจกน้ำ
The phone is full of garbage. If you don't clean up your phone, it will be unusable. Download the free cleaning software quickly to make your phone look like new. The phone is full of garbage.
ตกน้ำ
If you don't clean up your phone, it will be uncleaning soft new.
จะบอก
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับเขา